เรียนคำชะอีวิทยาคารครับ
ควงคู่มากับนางสาวพนัชกรยืนย่าง
นักเรียนจากโรงเรียนคำชะอีวิทยาคารครับ
ผู้แสดงแบบคู่ถัดไปคู่ที่ยี่สิบสี่ นะ
จากจากโรงเรียนชุมชนบ้านคำชะอีครับโรงเรียนชุมชนบ้านคำชะอีครับ
นะ เด็กชายกฤษณพัฒน์วังคหาส
นักเรียนจากโรงเรียนคำชะอีชุมชนคำชะอีครับ
ควงคู่มากับนางสาววิชิตาอุปัน
นักเรียนจากโรงเรียนชุมชนบ้านคำชะอีครับบ้านคำชะอีครับ
นางประภาดาเชื้อสาวถี
ผู้จัดการโรงเรียนคำชะอีครับ
เด็กหญิงลันลรินชัยบุญทัน
นักเรียนจากโรงเรียนอนุบาลคำชะอีครับ
และเด็กหญิงลลิสาชัยบุญทัน
นักเรียนจากโรงเรียนอนุบาลคำชะอีครับแพรวาสีแดงนะครับ สวยจริงๆครับ
ผู้แสดงแบบคู่ที่ ยี่สิบเจ็ดค่ะ
จากโรงเรียนอนุบาลคำชะอีครับ
เด็กหญิงพิชยจิ ธีรทิพย์
นัก
เหล่าน้ำใส
นักเรียนจากโรงเรียนอนุบาลคำชะอีครับ
เด็กหญิงพรีมธีรธาดาเหล่าน้ำใส
นัก นักเรียนจากโรงเรียนอนุบาลคำชะอีครับมาในชุดผ้าฝ้ายสีชมพูนะครับ
มีลูกเล่นตรงที่ชายคู่ที่ยี่สิบแปดค่ะ
จากโรงเรียนอนุบาลคำชะอีครับ
นางสาวณัฐดาคนตรง
นักศึกษาจากโรงเรียนอนุบาลคำชะอีครับ
ห่วงผู้มากับเด็กหญิงจุลาลักษณ์แก้วดี
นักเรียนจากโรงเรียนอนุบาล
ผู้แสดงแบบในค่ำคืนนี้นะคะล้วนแล้วแต่สวมใส่
ชุดผ้าไทยนะครับ
ชุดผ้าไทยทั้งสิ้นตามคอนเซ็ปต์ของการจัดงานในค่ำคืนนี้ค่ะน้องเอก
ใช่ครับ ของ ในชุดของผู้ ผู้จัดการโรงเรียนอนุบาลคำชะอีนะครับได้รับการสนับสนุนชุดจาก ร้านบ้านส้มครับ
ค่ะ
ใช่แล้วครับ
นะคะเนี่ยต่างชาติก็สวมใส่นะคะเป็นผ้าฝ้ายนะคะชุดภูไทยสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะคะ
อ่าใช่แล้วครับ
ต้องเดินด้วย ถ้าจะให้ดีนะคะตัดเสื้อให้น้องด้วยนะคะผ้าไทย
เป็นผ้าไทยนะครับ
ใช่ค่ะจะแบบกิ๊บเก๋มากๆเลยนะคะสำหรับผู้แสดงแบบคู่นี้นะคะ สำหรับผู้แสดงแบบคู่ที่ สามสิบสาม
จากสำนักงานเกษตรอำเภอคำชะอีครับ
นางพะเยาไตรวงศ์
เกษตรอำเภอคำชะอีสำนักงานเกษตรอำเภอคำชะอีครับ
มาพร้อมนางสาวจันทวัน